เดี๋ยวเราไปจอดครับ
ไปเอารถไปจอด
ไปถอดเทเลอร์ก่อนถอดเทเลอร์
เดี๋ยว <laughs> อยู่กับ สายร้อนโอ้โอ้ยไปแล้วโอ้ <laughs> จอดเทเลอร์ โอ้จะขาเรง <laughs> เบาลูกพี่เบา โอ้ดูทางเลยวะ โอ้ไม่ดูทางเลยโอ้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 ตกคลองตก ถอยอะไรนี่ โอ้ ตายตายตาย
ฮะ ถ้ามันตีวงไปทางนู้นมันตีไม่ได้ไง
โอ้ กำกำ
ตาไม่ถูก
โอ้ เอา
ถอยไปตรง ถอยไปตรง เดี๋ยวให้ถอยจอดตรงไหน
ถอยมา
โอ้
ดู
ตายจริงๆเลยรถ
<laughs> โอ้โอ้โอ้ แรงเหรอ
โอ้ยชนแล้ว ได้ไหม
จอดตรงไหน ก็ไม่บอกเราไอ้ยืน แทนที่จะบอกว่าขวาขวาซ้ายซ้ายหน่อยก็ไม่บอก
เอา จะถอยได้วะมึงเนี่ย
ถ้าคนฉลาดเขาจะเดินหน้าไปทางนั้นแล้วค่อยถอยเข้า
นั่นแต่ขาวตัว
อันนี้เขาเอิ้นคนโง่
ไม่ได้ขับรถพ่วงนานแล้ว
เออ
อย่าไปพูดถึงเดี๋ยวเขาว่าที่ขายเพราะว่าผัก
โอ้เทรลเลอร์เขาพังหมด
ไปยัง ลูก แล้วก็ไม่บอกเด้อ โอ้
<laughs> ตามสเต็ป
ใช่ไหมล่ะอาจารย์ไม่ต้อง
โอ้มาตรฐานนี่ดีวะ
ช่างเอี่ยวบรรลัยชอบทำให้คนด่า
อืม ออกตัวโชว์หน่อยดิ
อย่าไปทางซาลี่เด้อโอ้เขาเรียกอะไร
สาลี
<laughs>
โอ้
ท่อนางคอแตก เอาอีกเอาอีก เดี๋ยว เอฟ ซี ด่า
ที่แม็กพี่ดุ้ง เออยังไม่จบเอาเอาเข้าไปนะฮะ พัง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  พังพังพัง ทำไมเสียงรถพี่มันพัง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 วะ
ฝนตก
ฝนตกแล้วฮะ
เราได้ยินเสียงว่าพัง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 แล้วพังแล้วพังแล้วช่างเอี่ยวพังแล้ว
พังแน่นอนวันนี้พัง พัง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 
ยังไงก็พัง
นี่ฝนตก บ้านนี้รถเยอะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ทำอะไร
สิบเจ็ดคันอะ
ก็ดึงตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ดึงนี่เหนียง
ไม่ใช่มีปลดล็อกไอ้ข้างในอีกเหรอใช่ไหม อ๋อเหรอ ได้ ล็อก
เดี๋ยว
โง่ตั้งนาน
แต่ไม่เคยเห็นรถไทยแรงขนาดนี้มาก่อนเลย
ทำไมอ่ะ
มันแรงเกินอ่ะมันปูดปาดปูดปาด
ไม่แรงหรอก รถ
รถไม่แรงแต่คนแรงอ่ะ
ใช่รถไม่แรงหรอกรถแรงวันนี้ก็มีรถก็ทำแรงวันนี้ก็มี
ใช่ไหม
อันนี้จะขายนะ
ขายเหรอ
เออขาย
เหรอ
ขายทำไม
ไม่รู้
<laughs> จะคนเลยบอกว่าขายทำไมเลย
ขายทำไม
นี่ก็จะมาขายของอย่างเดียว
ไม่รู้ ฮะ
ขายทำไม
ก็ถ้าได้ราคาก็จะขาย
ขายอย่างเดียว
ขายแล้วซื้อใหม่ป่ะ
ขายแล้วซื้อใหม่เอาไหม
อืม
อันนี้คันนี้ก็ขายนี่
อืม
วันนี้ก็ขายนะ
อืมขาย
เปิดที่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
อย่าเบาเถอะ
<laughs>
รถมันสิหายเขาบอกให้เบาให้มันขาย
เหรอ
ใช่ไหม
เหรอ
เออ
อืม
เขาบอกให้เบาว่าขายรถ
ห่างเตะ
คันไหนเขาเออเขาระบุยัง
เอายานยัง เออ
คันนี้คันนี้คันไหน
คันไหนก็สร้างห้ามขาย
ก็ไม่ขายไม่ได้ขาย
ว้าว
ได้อะไรกินข้าวอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกฮิวทำตามซื้อของกินมาให้อยู่
เออมึง เนี่ยปกติถ้า ถ้าตรงนี้สูงอ่ะ จอดรถไมคโครตรงนี้ได้เลยอ่ะ เนี่ย อืม มันต่ำมันติด ติดไอ้นี่ไหม ใช่มันติดไอ้ตัวนี้ไหม
จอดตรงไหน
เนี่ย
มัน มันติดไอ้ห้องแอร์
ก็ไม่เอารถไถออก พอดีเลย
อันนี้เขาทำมาเป็นที่จอดรถไถโดยเฉพาะ
ก็ต้องทำที่จอดรถไมคโครใหม่
มันถอยรถไม่ได้ เพราะถ้าถ้าจอดรถไม่คนตรงนี้ ช่องนี้กับช่องนี้ห้ามจอดรถหกล้อเด็ดขาด จอดได้แค่ช่องนี้กับช่องนี้ ก็ตอนนั้นน่ะ มันยังไม่ทำแบบนี้ใช่ไหม มันจะมีรถช่างนก รถช่าง รถพี่เมฆรถพ่อใช่ไหมล่ะ แล้วก็รถหนู แล้วมันก็เต็มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ต้นมาติดเบาะ คันนั้นหกล้อคันนั้น เขาก็คิดว่าคือบุรีเห็นยังวะ
เฮ้ยเขาทำอะไร
ติด วี ไอ พี หกล้อหรือเปล่า
ไม่รู้ เราต้องถามเขา
ขวางทางก่อน
เอาปิดเลยไม่ให้เข้า <coughs> ไม่ต้อนรับแขกเลยเหรอ ว้า คนไรใจดื้อจืดใจดำเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอา
เดี๋ยว
อ้าว พี่
ครับ
ขายประกันนะครับ
ไม่ครับผมมาทำภายในครับ
ทำภายในข้างไหนครับ
ขอเปิดประตูได้ไหมครับผมเข้าไปได้ไหมครับ
ไอ้นี่มาจากไหนครับ
มาจากกระตรวจครับ
อ๋อคุณจะเข้ามาทำ ข้างในนี่เหรอ
ภายในภายใน วี ไอ พี ครับ
อ๋อใครติดต่อมาผมไม่ได้ติดต่อมาเลยนะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า พี่เอียวเอารถคันนี้ออก ให้แกเข้าไปตรงนี้
เออได้ขับอีกแล้วนี่
สตาร์ทติดไหม
เอารถออกก่อน
วี ไอ พี คันนี้ใช่ไหม
วี ไอ พี หกล้อค่ะข้างใน
ขับคันไหนพังคันนั้น กายแกขับเหรอ
รถคันนี้สตาร์ทได้ไหมนี่
ฮะ
คันนี้ก็ วี ไอ พี เหมือนกัน
หรือจะเอารถเหนียงออก ให้แกเข้าทางนี้
ข้าเจ้ามาติด วี ไอ พี
หรือจะเอาเถไปหน้า
ให้เขามองไหน
หรือจะเอา
ดูดูพี่เอาคันนั้นเอาคันนั้นเอาคันนั้น
ฮะ แล้วรถนี่เหรอ
รถนี่จะเข้านี่
นี่รถนี้ทำอะไร
เก็บซ้ายหน่อย
ไปไปไป ไปไปไป
เฮ้ยไฟเลี้ยวไม่ติด
วู้ขับคันไหนก็คันนั้นเลย พังเมืดรถเขาพัง เมืด
เฮ้ยเสียงอะไรดังกันวะ อู้ เอา เออชน
น้องนุ่นได้เด็กรถดีเถอะวะดูอะ ได้เด็กรถดีเท่
พี่พี่วุฒิน่ะ สวัสดีค่ะ พี่วุฒิอ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดึงเบรกมือขาด
ไอ้ไม่เอารถเข้าตรงนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว มาประกอบไอ้
ฮะ
มาปูพื้นมาเนี่ยครับ
เอา ตกลงปูพื้นหรือตั้ง วี พี
นี่แหละทำทั้งคันเลยนี่แหละนี่
วู้
อ๋อ
มันใช้ไม่ได้
อ้าวใช้ไม่ได้ป่ะ
ใช่
แต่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 ก็ทำปิดนะพี่น้องนะ
ไม่ไม่ต้องบอกเจ้าของแล้ว
ไม่ต้องปิด อ๋อ
ช่างนกก็
พี่แซมมาได้ถูกวันมาก
ให้
หลังคาคันนู้นดีกว่าย้ายจากคันนู้น
เขาไม่ทำเบียร์
ต้นกล้า
ครับ
เบาะยนต์ครับเบอร์โทรตามนี้
เจอพี่ชายผมอีกแล้วนึกว่าจะไม่เจอ
ไปเดี๋ยวเจอคลิปคลิปต่อไปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
โอ้
อู้
ขอยังไม่เปิดหูเปิดตาดู